สวัสดีครับ สวัสดีเจอเป็นประจำนะครับ กับผมลุงเฉียบเสียบคานสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม ต้องบอกว่าฟุตบอลลีกนะครับกลับมาเตะกันหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับกันโชสไรอิตาลีบุนเดสลีการวมไปถึงลาลิกาสเปนนะครับลุงเฉียบก็หยิบยก เจ็ด คู่ที่น่าสนใจมาฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะนั้นครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหน เจ็ด คู่นี้เดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับสำหรับใครยังไม่มีกลุ่มเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆนะครับเอาไว้ดูฟุตบอลสดทุกลีกเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้รวมไปถึงนะครับยังมีการนำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมประกันทีมเน้นทีมเน้นที่เราประกันไม่มาลุงเฉียบมีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกเราไปดูเกมระหว่างนะครับนะสุนัขจิ้งจอกครับน็อตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้เขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมคู่นี้คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ด นัดนะครับชนะ สิบสี่ เสมอ หก แพ้ เจ็ด มี สี่สิบแปด แต้มรั้งอยู่อันดับที่ สาม ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยี่สิบเจ็ด เกมเช่นเดียวกันครับพวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ แปด มี สี่สิบเจ็ด แต้มรั้งอยู่อันดับที่ สี่ ก็ตามหลังน็อตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นครับถ้าค่ำคืนนี้ซิตี้ชนะได้พวกเขาจะขยับไปเป็นอันดับที่สามนะครับแต่ถ้าน็อตติงแฮมฟอเรสต์ชนะพวกเขาจะขยับเลยครับ คะแนนเนี่ยไปจี้อาร์เซนอลนะครับเหลือประมาณสัก สาม คะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่า สาม แต้มในวันนี้มีความสำคัญต่อทั้ง สอง ทีมนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป สี่ เกมแล้วก็เสมอกัน หนึ่ง เกมโดยที่น็อตติงแฮมฟอเรสต์ไม่เคยชนะซิตี้ได้เลยนะครับก็ถือว่า Head to Head ต้องยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าแล้วก็ฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดแรกเล่นกันที่บ้านของซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับซิตี้เปิดบ้านถล่มน็อตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึง สามศูนย์ ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มแย่แล้วครับพวกเขาไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์ไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาถือว่าฟอร์มใช้ได้ ห้า นัดหลังชนะ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มพิมัตอาไกในศึกฟุตบอลนะครับ เอฟ เอ ครับรอบ ห้า ไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับถ้ามองจากมุมนี้ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกาเดียล่าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์ลูกทีมของนูโน่ซานโตสพวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างแมตต์ไซโอครับกองหลังมีเนโกวิลเลียมครับรวมไปถึงมูริโลแล้วก็ทางด้านของมิเลนโควิดนะครับแบ็คขวาเป็นโอลาไอนาตรงกลางมีทางด้านของนะครับแอนเดอร์สันและก็ทางด้านของนิโคลัสโดมิงเกสนะครับด้านบนมีแอนโทนีอีลังกาครับมอร์แกนกิฟไว้คารัมฮัสซันโอดอยส่วนหน้าเป้าเป็นคริสวูดเหมือนเดิมก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของเจ้าบ้านนะอย่างน็อตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้อยู่ครบนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่าง ทางด้านของเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกทีมของเป๊ปกาเดียล่าวันนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างอเมซอน โมราเลสครับกองหลังมีโรเบนดีแอดนะครับรวมไปถึงด้านของคูซานอฟแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นจอสโกกาดิโอนแบ็กขวาเป็นมัตอุสนูเนสตรงกลางมีมัตเตโอโคลซิตครับนิโก้กอนซาเลสรวมไปถึงด้านบนมีไซวินโยครับนะเจเรมี่โดกูออสมานมามูดแล้วก็ทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ตัวผู้เล่นหลักๆของซิตี้เองก็อยู่กันครบเหมือนกันนะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนอกเสียจากทางด้านของโรดี้ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นวันนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกสุดมันแล้วครับทีมอันดับสามกับอันดับสี่ส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ซิตี้เป็นต่อทางด้านของนะครับน็อตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านอยู่ที่ครึ่งชั่วตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูมีแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งชั่วตัวเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ลูกทีมของเป๊ปกาดิโอลาลุงเฉียบเชื่อว่าซิตี้เคี่ยวกว่าครับด้วยประสบการณ์รวมไปถึงกลิ่นของกุนซือเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ซิตี้ครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับไปกันที่แอนฟิลด์ครับไปดูเกมระหว่างนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับวันนี้พวกเขาจะรับการเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลยี่สิบแปดเกมชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแพ้หนึ่งมีหกสิบเจ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซาท์ครับยี่สิบเจ็ดเกมชนะสองเสมอสามแพ้ไปยี่สิบสองเกมมีเพียงแค่เก้าแต้มตกชั้นแน่ๆครับอยู่อันดับที่ยี่สิบก็ถือว่าตารางคะแนนครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็ล่าสุดครับเจอกันในศึกคาราบาวครับก็เป็นลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่า head to head ครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดของหงแดงลิเวอร์พูลครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดฟอร์มยอดเยี่ยมครับพวกเขาบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ถึงถิ่นที่สองอ่ะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซาท์ครับห้านัดหลังพวกเขาแพ้ไปถึงสี่เกมแล้วก็ชนะได้หนึ่งเกมนัดล่าสุดแพ้เชลซีไป สี่ศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามต้องบอกแบบนี้ครับลิเวอร์พูลยังมีเกมให้พะวงนั่นก็คือเกมนัดที่สองกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเตะกันที่แอนฟิลด์นี่แหละครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมอ่าสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองเพราะฉะนั้นพวกเขาจะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าชนะมาได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นเกมนี้ต้องเฉียบเพราะว่าทางด้านของนะครับอาร์เนสล็อต rotation นักเตะแน่ๆครับก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางด้านของนะครับไอชอนแบ็กเกอร์กองหลังก็มีซิมิการ์ดนะครับเวอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโคนาเต้เทนอเล็กซานเดอร์นะครับตรงกลางมีกาเวนเบิร์กนะครับเคอร์ติสโจนนะรวมไปถึงทางด้านของโดมินิกสโบสไลน์ส่วนข้างบนเนี่ยก็อาจจะได้เห็นทางด้านของดาวินนูนเยสนะครับรวมไปถึงลุยดิแอสแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนี่เพียงแค่การคาดการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่าทางด้านของอาร์เนสล็อตจะ rotation นักเตะมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างแรมเดลครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับเจมส์บลิสนะครับรวมไปถึงคายวอลเกอร์ปีเตอร์ตรงกลางมีทางด้านของอาริโบครับรวมไปถึงแมนนิงนะแล้วก็มัตติอุสเฟอร์นันเดสนะครับส่วนข้างบนเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของซูเรมาน่านะครับนะกองหน้าความเร็วสูงก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยวันนี้อยู่ครบอยู่แล้วนะครับนะก็จะขาดเป็นแค่กองหลังอย่างยานเบนเล็กนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ทางด้านของแจ็คสตีเฟนด้วยก็ถือว่านะครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า มันน่าเป็นห่วงในเรื่องของการ rotation นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บสามแต้มได้แต่จะชนะถึงในสิ่งที่แฮนดิแคปตั้งมาไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแฮนดิแคปแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลครับเป็นต่อทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันอยู่ถึง สองจุดห้า นะครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นครับเกมคู่นี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามันจะอึดอัดเพราะว่าลิเวอร์พูลเองเล่นในบ้านก็จริงแหละครับแต่พวกเขาประมาทไม่ได้เพราะว่าเกมหน้าต้องเจองานหนักอีกเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าโอกาสนะครับที่จะไปไม่ถึงสี่ประตูเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอแนะนำนะครับให้มุดต่ำส่วนการเป็นต่อที่ สองจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์พระรองเซาครับลุงเฉียบเชื่อว่าเซาแพ้ไม่ขาดล่าสุดก็เจอกันมาในศึกพรีเมียร์ลีกที่บ้านของเซาที่เซนต์แมรี่ลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะมาได้ สามสอง นะครับแล้วก็เจอกันในคาราบาวครับลิเวอร์พูลก็ชนะได้อีก สองหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาชนะไม่ขาดเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเซาไม่น่าแพ้ขาดไปเชียร์พระรองเซาแธมป์ตันบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับไปกันที่เกมระหว่างนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟครับพวกเขาจะเปิดบ้านเจอทางด้านของเจ้าสัวอย่างฟูแล่มเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลาสี่ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านไบรตันครับยี่สิบเจ็ดเกมชนะสิบเอ็ดเสมอสิบแพ้หกมีสี่สิบสามแต้มรั้งอันดับที่แปดส่วนฟูแล่มครับยี่สิบเจ็ดเกมเช่นเดียวกันชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้เจ็ดมีสี่สิบสองแต้มรั้งอันดับที่เก้าก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับห่างเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของฟูแล่มครับชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมโดยที่ไบรตันแอนด์โฮฟไม่เคยชนะฟูแล่มได้เลยแล้วก็นัดล่าสุดครับเตะกันที่คาเรลคอตเทจบ้านของฟูแล่มในฤดูกาลนี้นะครับนัดแรกเป็นทางด้านของฟูแล่มเปิดบ้านไล่ถล่มไบรตันไปถึงสามประตูต่อหนึ่งก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าฟูแล่มดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดของไบรตันครับเจ้าบ้านฟอร์มดีมากๆครับพวกเขาชนะห้าเกมรวดนัดล่าสุดชนะนิวคาสเซิลไป สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของฟูแล่มห้านัดหลังครับพวกเขาก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะการดวลจุดโทษในศึก เอฟ เอ คัพก็เขี่ยแมนยูตกรอบไปก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าไบรตันดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามไบรตันแอนด์โฮฟอาเบียนครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับการนำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างวัตบุคเคนกองหลังอย่างอดัมเวสเตอร์นะครับรวมไปถึงทางด้านของตรงกลางเนี่ยก็มีทางด้านของเดียโกโกเมสนะครับน้ำมินเตส่วนข้างบนก็มีแดนนี่เวลเบกและก็ทางด้านของเจ้าเปโดนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของทางด้านของไบรตันเนี่ยอยู่ครบอยู่แล้วเกมนี้เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบแน่นอนส่วนด้านของฟูแล่มครับนะลูกทีมของมาโกซินวาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนกันครับนำโดยผู้รักษาประตูจอมหนึบอย่างแบนเลโนกองหลังก็เป็นทางด้านของโจฮิมแอนเดอร์เซนนะครับอิซาดิยอปรวมไปถึงทิโมธีกาสตานเย่ครับตรงกลางครับก็นำมาโดยร่างของแซนเดอร์เบิร์กนะครับนะแอนโทนีโรบินสันนะครับเล็กอีโวบี้อันเดสเปเรล่าเอมิลสมิธโลส่วนหน้าเป้าเป็นราอูคินมิเนสก็ถือว่าตัวผู้เล่นนะครับของฟูแล่มเองก็ full team เหมือนกันครับอยู่ในช่วงที่มั่นใจเหมือนกันก็เพิ่งจะเขี่ยแมนยูตกรอบมาอย่างที่ลุงเฉียบบอกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับไบรตันแอนด์โฮฟเนี่ยเป็นต่อทางด้านของฟูแล่มครับอยู่ที่ปอปา กำแพงมองบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมองบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้นะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูมีแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอไปเชียร์ไบรตันครับลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านประกอบกับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดที่พวกเขาชนะมารวดเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจได้ครับและประกอบกับเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์นกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับปอปาตะกมบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับนะเราไปเกมคู่ดึกครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดยี่สิบเจ็ดเกมชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สิบเอ็ดมีสามสิบแปดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดส่วนด้านของแอสตันวิลล่าครับยี่สิบแปดเกมชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้แปดมีสี่สิบสองแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันมากๆนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดครับแอสตันวิลล่าชนะได้สองเกมครับแล้วก็เสมอกันไปสามเกมโดยที่เบรนท์ฟอร์ดไม่เคยชนะแอสตันวิลล่าได้เลยก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนด้านของแอสตันวิลล่าเช่นเดียวกันครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดฟอร์มยอดเยี่ยมเล่นในศึกนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกบุกไปชนะคลับบรูชทีมดังจากเบลเยียมได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันมากๆครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมาร์คฟังเคนครับกองหลังอย่างพินอกและก็ด้านของนาธานคอลลินรวมไปถึงตรงกลางมีคริสเตียนนอร์การ์ดครับมิเกลดามการ์ดแล้วก็ด้านบนเนี่ยฝากความไว้ที่ยอนวิซ่าและก็ด้านของไบรอันเอมโบโมก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่ครบแต่ไม่มีเกมกลางสัปดาห์ด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาได้พักมาเต็มที่สำหรับเจ้าบ้านส่วนแอสตันวิลล่าครับลูกทีมของอูไนเอเมรี่พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสกองหลังอย่างคอนซ่าไทรอนมิงนะครับรวมไปถึงลูก้าดีนแล้วก็ตรงกลางอย่างจอห์นแม็กกินยูริเตรมันครับจาคอบแรมซี่มอร์แกนอ่ามอร์แกนโรเจอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของมาโกเซนซิโอส่วนหน้าเป้าเป็นโอลี่วัตกินเหมือนเดิมก็ถือว่าตัวเล่นนะครับแอสตันวิลล่าไม่น่าจะปรับมากพวกเขาต้องการพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขา น่าจะใส่หนักใส่สุดเพราะว่าเกมกับขับบุ๊ทเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยแล้วในระดับหนึ่งเพราะว่าชนะมาถึง สามหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเต็มที่แน่นอนสำหรับผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อแอสตันวิลล่าอยู่ที่ปอปาครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงมองบนเกมนี้ไปได้ครับสองประตูยืนพื้นมีครับรุ้นประตูที่สามและสี่เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อนะครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์พระรองแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดครับลุงเฉียบเชื่อว่าการเป็นต่อตรงนี้มันมากเกินไปสำหรับเจ้าบ้านครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สูสีสนุกแน่นอนและลุงเฉียบเชื่อว่าแอสตันวิลล่าบุกไปเก็บคะแนนได้แน่ครับฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าพระรองปอปาบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับไปดูเกมระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดอาริอันอารีนารับการมาเยือนทางด้านของโบคุมเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนครับบาเยิร์นแน่นอนพวกเขาเป็นจ่าฝูงครับยี่สิบสี่เกมชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้หนึ่งมีหกสิบเอ็ดแต้มส่วนโบคุมครับ อ่ายี่สิบสี่ เกมเช่นเดียวกันนะครับชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบห้า มี สิบเจ็ด คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ สิบหก อยู่ในโซนเพย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับก็ถือว่าอันตรายสุดๆเลยนะในส่วนของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดครับบาเยิร์นมิวนิกชนะไปได้ สี่ เกม แล้วก็โบคุมชนะไปได้ หนึ่ง เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกนะครับเตะกันที่บ้านของโบคุมเป็นบาเยิร์นบุกไปถล่มมา ห้าศูนย์ ก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านบาเยิร์นครับชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง เกม นัดล่าสุดพวกเขาฟอร์มยอดเยี่ยมครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาเจอกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมร่วมลีกเนี่ยพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มไปถึง สามศูนย์ ส่วนทางด้านของโบคุมห้านัดหลังพวกเขาชนะเกมเดียวครับแล้วก็เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับโฮฟเฟนไฮม์ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมครับก็นำมาโดยนะครับพวกกองหลังอย่างราฟาเอลเกเรโรเอริกไดเออร์นะครับนะรวมไปถึงตรงกลางอย่างเรออนกอเลสกาโจโชคิมมิดนะครับโทมัสมุลเลอร์นะครับแซกกานาบี้แล้วก็คลินซี่โคลมันส่วนหน้าเป้าก็ยังเป็นแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเกมนี้บาเยิร์นไม่ประมาทแน่นอนนะครับส่วนโบคุมเองก็มาในระบบนะครับสาม ห้า สองก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทิโมฮอนครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีทางด้านของเบโลนะครับอิบราฮิมาซิโซโกแล้วก็แดนบนนะครับฝากความไว้ที่ทางด้านของฟิลิปฮอปมันนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นทางด้านของโบคุมเนี่ยมีเท่าไหร่ก็น่าจะใส่ให้หมดแหละครับสำหรับตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเป็นตัวหลักของทีมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกยังคงดูเหนือกว่าโบคุมผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อโบคุมอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า กำแพงมองบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้าขีดสี่ กำแพงมองบนนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับมีสกอร์กันเยอะแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ สองขีดสองจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบยังไว้ใจบาเยิร์นมากกว่าถึงแม้ว่าจะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลางสัปดาห์ให้ต้องเตะอีกนะครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาชนะมาถึง สามศูนย์ แล้วครับน่าจะผ่อนคลายได้เยอะเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิก สองขีดสองจุดห้า บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชสไรอิตาลีเราไปกันที่จูสเปแมสซ่าครับบ้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานวันนี้พวกเขาจะรับการเยือนทีมระดับสุดท้ายของตารางอย่างมอนซ่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านอินเตอร์ ยี่สิบเจ็ด เกมชนะ สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สาม มี ห้าสิบแปด แต้มรั้งอยู่อันดับที่หนึ่งนำหน้านาโปลีอยู่เพียงแค่แต้มเดียวนะครับส่วนด้านของมอนซ่า ยี่สิบเจ็ด เกมครับชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ สิบเจ็ด มี สิบสี่ แต้มรั้งอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับของตารางคะแนนก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานดูดีกว่าชัดเจนส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะไปทั้งหมด สาม เกมแล้วก็เสมอกันไป สอง เกมนัดล่าสุดเจอกันในศึกฟุตบอลกันโชซิไรอิตาลีที่บ้านของมอนซ่าเป็นทางด้านของมอนซ่าเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์ไป หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่า head to head นะครับถ้ามองจากตรงนี้ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้อินเตอร์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเฟโนร์ดรอตเตอร์ดัมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึงสองอ่าได้ถึงถิ่นที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีนะส่วนด้านของมอนซ่าห้านัดหลังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปถึง สี่ เกมแล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้โตริโนไป สองศูนย์ ด้วยก็ถือว่าฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับต้องยกให้อินเตอร์มิลานยังคงดูดีกว่าทางด้านของผู้มาเยือนนะครับ ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับก็มาในระบบ สาม ห้า สอง ครับก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างโจเซฟมาร์ติเนสกองหลังอย่างทางด้านของบิเซกนะครับแอนเชบี้แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของบาสโตนี่ตรงกลางมีนิโคอ่าทางด้านของนิโคโรบาเลล่านะครับคาราฮาโนกลูมาอ่าเฮลิกมาคิตายานนะรวมไปถึงเฟเดริโกดิมาโกครับดุมฟี่แล้วก็หน้าคู่นี้อาจจะเป็นทางด้านของมาคาตูรามกับเราโตโรมาติเนสหรือไม่ก็ทางด้านของทาเรมี่ก็ต้องดูว่าทางด้านของ ซิเมโอเน่อินซากิเนี่ยนะครับจะจัดทัพแบบไหนนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างมอนซ่าครับมาในระบบ สาม ห้า สอง เช่นเดียวกันครับกระนำโดยกองหลังอย่างอิโซครับรวมไปถึงดัมโบซิโอตรงกลางมีเปเรรานะครับเบียงโคส่วนข้างบนเนี่ยฝากความไว้ที่ทางด้านของเบลเดก็ดูจากตรงนี้นะครับตัวผู้เล่นทางด้านของมอนซ่ายังคงเป็นรองอินเตอร์อยู่หลายขุมเหมือนกันแล้วแถมวันนี้ต้องไปเยือนจุสเป้แมซ่าแต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจคืออินเตอร์นะครับยังมีเกมกลางสัปดาห์อีกนะครับนะแต่ก็จะได้เล่นในบ้านแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าพวกเขาก็ต้องพะวงนะครับเพราะว่าเจอกับเฟโนดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดให้อินเตอร์มิลานเป็นต่อมอนซ่าถึง สอง สองจุดห้า กำแพงมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สามช่องตัวกำแพงมาบนเนี่ยสามช่องตัวลุงเฉียบเชื่อว่ามีแน่ๆครับสามประตูลุ้นประตูที่สี่แล้วกันนะครับส่วนการไปต่อที่ สอง สองจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามอนซ่าไปสู้สุดใจอยู่แล้วครับพวกเขาหลังพิงฝาแล้วครับหมาจนตรอกพวกเขาไม่มีทางเลือกลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาใส่สุดแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไปแพ้ไม่ขาดหรืออาจจะมีการแชร์แต้มได้ด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์พระรองมอนซ่าครับ สอง สองจุดห้า บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาวันนี้เขาจะรับการมาเยือนโอซาซูน่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามในส่วนของตารางคะแนนครับบาร์ซ่ายี่สิบหกเกมชนะสิบแปดเสมอสามแพ้ห้ามีห้าสิบเจ็ดแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งนำหน้าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอยู่เพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็นำหน้าทางด้านของนะครับเรอัลมาดริดอยู่สามแต้มก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับบาร์ซ่าก็ยังคงดูดีแหละส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างโอซาซูน่ายี่สิบหกเกมชนะเจ็ดเสมอสิบสองแพ้เจ็ดมีสามสิบสามแต้มรั้งอันดับที่สิบเอ็ดก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าบาร์ซ่าดูดีกว่าอยู่แล้วส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของบาร์ซ่าเนี่ยชนะไปสี่เกมแล้วก็โอซาซูน่าชนะได้หนึ่งเกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของโอซาครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยบุกไปแพ้โอซาซูน่าถึงสี่ประตูต่อสองเพราะฉะนั้นครับประมาทไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าบาร์ซ่าดูดีกว่าในเรื่องของสถิติการเจอกันในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านของฟอร์มครับห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านบาร์ซ่าชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปชนะทางด้านของเบนฟิก้าในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึงถิ่นนะครับที่โปรตุเกสหนึ่งประตูต่อศูนย์กับกลุ่มความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับแต่ก็ยังยังประมาทไม่ได้ส่วนทางด้านของโอซาซูน่าห้านัดหลังฟอร์มไม่ดีครับแพ้ถึงสองเกมแล้วก็เสมอสามเกมโดยที่ยังไม่ชนะใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของฟอร์มก็ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาดูดีกว่าชัดเจนนะครับส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านบาร์เซโลนาลูกทีมของฮันซี่ฟลิกน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างวอเชซินี่ครับนะจูกุนเด้นะครับโรนันอาลาโคเปาครูบาซี่รวมไปถึงด้านของนะครับเจอราร์ดมาตินส่วนตรงกลางมีเปรดี้ครับคลาซาโดนะครับเดนี่โอโมราฟินยารามินยามาลแล้วก็ด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวผู้เล่นมันเพียงแค่อ่ามันเป็นแค่การคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศนะครับเรายังไม่เห็นนะว่า line up จริงๆเป็นแบบไหนแล้วทางด้านของฮันซี่ฟลิกเนี่ยจะจัดทัพ rotation นักเตะมากน้อยเพียงใดเพราะว่าพวกเขายังต้องเจอกับเบนฟิก้าในกลางสัปดาห์อีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องกังวลส่วนผู้มาเยือนอย่างโอซาซูน่าครับแน่นอนพวกเขาไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นครับพวกเขาใส่หนักใส่เต็มได้เลยเพราะว่าไม่มีเกมกลางอ่าไม่มีเกมกลางสัปดาห์ไม่มีฟุตบอลพื้นที่ยุโรปไม่ต้องเตะฟุตบอลยุโรปเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่านะครับตัวผู้เล่นหลักๆลงครบแน่นอนครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างเซจิโอนะครับเอเรรานะตรงกลางอย่างทางด้านของมอนกาโยรานะครับตอโร่นะรวมไปถึงรูเบนกาเซียนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นอันเตบูดูเมียนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักๆของทีมทั้งหมดเลยเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบหวังว่าแล้วก็คิดว่านะครับนะโอซาซูน่าจะไปสู้บาร์เซโลนาได้ดีถึงถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของที่ครับเกมนี้เปิดมาให้บาร์ซ่าครับเป็นต่อโอซาซูน่าอยู่ถึง สอง สองจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สี่ช่วงตัวกำแพงบนลุงเฉียบมองว่าเยอะไปครับเกมคู่นี้ไม่มีอาโอกาสที่จะไปถึงสี่ประตูค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบนะครับขอวัดใจให้ไปมุดต่ำนะครับส่วนการไปต่อที่ สอง สองจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปครับบาซ่ายังมีเกมกลางสัปดาห์กับเบนฟิก้าต้องให้กังวลเพราะว่าชนะมาแค่ประตูเดียวแถมนะครับมีนักเตะโดนโทษแบนด้วยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์โอซาซูน่าพระรองครับบุกไปแพ้ไม่ขาดนะครับนะเชียร์พระรองดีกว่าไปเชียร์โอซาซูน่าบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันเสาร์ที่แปดมีนาคมคู่แรกนะครับลุงเฉียบขอไปเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่ที่สองเซาท์แฮมป์ตันพระรองนะคู่ที่สามไบรตันแอนด์โฮปครับคู่ที่สี่นะครับแอสตันวิลล่าคู่ที่ห้าบาเยิร์นมิวนิกครับคู่ที่หกนะครับมอนซ่านะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดอยู่กับโอซาซูน่านี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ครับไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่บทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางฟุตบอลที่ลุงเฉียบวิเคราะห์ให้เนี่ยก็อาจจะช่วยพี่ๆได้ในระดับหนึ่งนะครับลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยส่วนใครนะครับอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันมาเอานะครับการประกันทีมเน้นเอากิจกรรมดีๆหรือว่าเสื้อสวยๆรวมไปถึงแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้แล้วที่สำคัญนะครับใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ